ช่วงทำกินก็ได้ ทำขายก็รวย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ GOGI เมนูโตเกียวไส้กรอก เมนูวันนี้เป็นขนมที่เด็กๆชอบนะคะ แป้งนุ่มหอม สอดไส้ไส้กรอกชิ้นโต รสจะกลมกล่อมหวานมัน เค็มพอดีค่ะ อร่อยกินเพลินทุกคำเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เทแป้งปรุงรสครบสูตร สูตรเผ็ดตราโกกิ ลงในภาชนะตามด้วยแป้งข้าวเจ้า ผงฟู เกลือป่นเสริมไอโอดีน และน้ำตาลทรายคนทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเติมนมข้นจืด และน้ำปูนใส คนทั้งหมดให้เข้ากัน ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนะคะ คนให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วกรองผ่านกระชอนหนึ่งครั้งค่ะ นำใส่ขวดบีบ พักไว้ก่อนนะคะ สามสิบ นาทีค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟพอร้อน ทาน้ำมันพืชบางๆ บีบแป้งโตเกียวลงบนกระทะให้เป็นเส้นตะข่าย วางไส้กรอกที่เสียบไม้ลงไปบนแป้ง พอแป้งเริ่มสุก ม้วนแป้งกันเลยนะคะ กับไส้กรอกให้ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ง่ายใช่ไหมคะ โตเกียวไส้กรอก เหมาะสำหรับทำขายในร้านอาหาร ร้านริมทาง จะทำกินก็ได้ ทำขายก็รวย อย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำกันนะคะ